คุณลุงบอกว่าเก็บเอาให้มันสดๆแค่นี้พอเพราะว่าสวนอยู่ใกล้แค่นี้เองมันหมดเราก็ลงมาเอาใหม่นะคะเราเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ ทีละนิดทีละหน่อย จะได้กินสดๆนะคะกินทุกวันนะคะดื่มน้ำมะนาวร้อนทุกวันนะคะพี่น้องคะ ถ้าดื่มสมุนไพรอะไรได้ พวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ท่าน บอกมาก็หามาต้ม ดื่มเลยนะคะจิบดื่มทุกวัน
ม่วงอยู่ยัง
คุณลุงพาเดินเข้ามาที่สวน
ม่วงอยู่ยังเหลืออยู่
โอ้โหเอาให้หน่อยค่ะคุณลุง
คนไม่มาคนไม่มาเก็บหล่น
อู้ตายแล้ว
หล่นกินนี่ลืมมาเอา
ต้นมะม่วงต้นนี้ลืมมาเก็บนะคะมันร่วงไปทิ้งหมดเลยเหลือ เหลืออุตส่าห์เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะคะ
ต้นม่วง
โห
คนไม่คนไม่มาเก็บให้
เรางานเยอะเลยลืมเลยนะคะร่วงหมดเลยตั้ง ตั้งเยอะนะคะ เสียดายจังเลย โอ้โหสวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะคุณลุงพาป้ามาดู โอ้โห นี่คือมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ของเรากำลัง แทงฝักแล้วนะคะหลังจากที่ดอกเยอะมากเลยที่ป้าพามาดูตอนนั้นแต่ตอนนี้ ออกฝักแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มันมันติดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันน่าจะลูกโตไหมถ้าฝนพอนะคะถ้าน้ำพออาจจะลูกโตได้ไหมคะคุณลุง
โอ้โห
เพราะว่าถ้ามันเยอะมันดกเกินไปเหมือนที่ทุกปีที่ผ่านมานี้ลูกก็จะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ถ้ามันอยู่ห่างกันมันไม่ มันไม่ดก มันไม่เยอะเกินไป มันอาจจะโตได้นะคะ โอ้โหหวังว่าปีนี้จะเห็น สองฝักสามฝักต่อกิโลเหมือนเขาว่านะเนี่ยสามฝักสี่ฝักต่อกิโลแบบเนี้ยคือมะขามเปรี้ยวยักษ์มันยักษ์จริงๆนะคะ น้องนินนี่มันจะโตไหมลูกปีนี้ฮะ โอ้โห มะขาม เปรี้ยวยักษ์ต้นนี้ดกพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้น อื่นอีกนะคะ มีฝักออกมาแล้วแต่ว่าก็ยังมีดอกอยู่นะคะอาจจะออกตามกันมาอีกหลายรุ่นนะคะ ก็ยังมีดอกอยู่ทั้งๆที่ฝักก็เริ่ม โตพอสมควรแล้วนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์สวนนี้เป็นสวนที่ ปีแรกโดนไฟไหม้นะคะ อ่าไม่ใช่ปีแรก ไฟไหม้สวนเราปีแรกนะคะเมื่อ ห้าปีก่อนหรือสามสี่ปีก่อนนี่แหละไม่แน่ใจนะคะมันโดนไหม้ครั้งแรกนี่สวนนี้โดนนะคะเพียงแต่ว่าต้นมะขามก็รอดมานะคะ มันไหม้แล้วมันฟื้นมานะเหมือนกับข้างล่างนะคะมันไหม้แล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาก็ ยังอยู่นะคะเนี่ย มีอยู่ไม่เยอะนะคะ กี่ต้นคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นนะคะ มีหกต้นที่ยังเหลืออยู่ในสวนนี้นะคะ ก็นับว่ามันมันรอดตายแล้วว่างั้นเถอะนะคะ แล้วมันก็เกิดฝักเห็นไหมคะ โอ้ปีนี้เริ่มที่จะได้ผลกลับคืนมาแล้วค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารัก ถ้ามีท่านใดผ่านเข้ามาดู ป้าก็ อยากจะแบ่งปันความรู้สึกดีใจนะคะ ว่าตอนนี้ มะขามของเรา ติดฝักแล้วนะคะสำหรับมะขามเปรี้ยวยักษ์ดูว่าจะยักษ์ขนาดไหนนะคะ โหดูว่าจะยักษ์ขนาดไหนนะคะ ป้าให้ดูนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ก็ต้นใหญ่นะคะสำหรับต้นนี้ เห็นไหมคะ คุณลุงเอาขี้ไก่แกลบมาใส่ตอนหัวปีนะคะ เราเอาปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบมาใส่นะคะ มันได้ผลนะคะ มันติดฝักเลยนะคะ มันออกฝักเลยสำหรับปีนี้นะคะ โอ้โห ตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าพามาดูมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ สั้นๆนะคะ มาแบ่งปันให้ได้เห็น ความน่าชื่นชมยินดีนะคะ ที่มะขามที่เราปลูกเอาไว้แล้วก็ได้บำรุงให้ปุ๋ย ให้น้ำตอน ต้นปีตอนที่ยังแห้งแล้งนะคะ แล้วมันก็ออกฝัก มาให้ได้ผลให้เราได้เห็นผลแล้วนะคะ ฝากไว้สั้นๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ